ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ 11 พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะจะได้เห็นทิศทางการปรับตัวลดลงนะคะของราคาน้ำมันหลังจากที่พุ่งทะยานเมื่อช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของ Colonial Pipeline ที่ถูกแฮ็กนะคะหรือว่าโจมตีทางไซเบอร์แต่ปรากฏว่ามันเริ่มมีกระแสข่าวค่ะว่าสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนั้นอาจจะมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรได้ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้อิหร่านในอนาคตข้างหน้ากลับมาส่งออกน้ำมันได้นะคะราคาน้ำมันก็เลยไหลลงส่วนค่ำคืนวันนี้ต้องรอดูด้วยนะอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็มีแรงเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีออกมาค่อนข้างแรงค่ะ
ขณะเดียวกันบ้านเราวันนี้ก็รับในเรื่องของปัจจัยนี้นะคะตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงมาช่วงเช้าเนี่ยร่วงลงมา 20 กว่าจุดเลยนะคะเพราะว่ายังคงนักลงทุนจับตาในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐแต่ว่าขณะเดียวกันหุ้นของกลุ่มเทคโนโลยีที่เราอาจจะบอกว่ามันถูกลดทอนความน่าสนใจไปหรือยังหรือว่าราคาสูงเกินไปหรือยังยังมีหุ้นให้เข้าไปเลือกลงทุนได้วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษในช่วงที่2ของรายการมาฝากด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะในช่วง Global Wealth นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะแต่ประเด็นแรกเราไปดูกันก่อนเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของสหรัฐอเมริกาที่เขาพยายามจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะคะล่าสุดทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนระบุบอกว่าอยากจะให้บริษัทเอกชนต่างๆนั้นหันมาร่วมมือกันไม่ใช่แค่ส่งความร่วมมือเท่านั้นอยากจะให้ช่วยสมทบทุนนะคะในโครงการต่างๆที่จะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองคนงานณปัจจุบันนั้นกลับมาทำงานตามปกติได้ละค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนได้เรียกร้องให้บริษัทต่างๆในสหรัฐช่วยเหลือพนักงานในการเข้าถึงวัคซีนและเพิ่มค่าจ้างให้กับพนักงานพยายามโน้มน้าวให้เขาเหล่านั้นนะคะสมทบเงินในโครงการช่วยเหลือรัฐบาลท้องถิ่นและรัฐบาลในรัฐต่างๆคิดเป็นวงเงิน 3.5 แสนล้านดอลลาร์โดยระบุว่าโครงการดังกล่าวจะช่วยให้ผู้ปกครองนะคะมีสถานที่รับเลี้ยงเด็กมากขึ้นจะทำให้ผู้ปกครองเหล่านี้สามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจนั้นกลับมาเติบโตได้มากกว่าแต่ก่อนโดยกระทรวงแรงงานสหรัฐนะคะในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ปรับตัวสูงขึ้นเพียง 166,000 ตำแหน่งในเดือนเมษายน ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 1 ล้านตำแหน่ง ซึ่งก็มีการออกมาระบุนะบอกว่าไอ้ตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยสวนกับทิศทางการจ้างงานเนี่ยนะคะ สมาชิกพรรครีพับลิกันบอกว่าการให้สวัสดิการการว่างงานเนี่ยก็ทำให้เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยได้เงิน แล้วก็ไม่อยากกลับไปทำงาน เลยส่งผลทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ สั่งการให้กระทรวงแรงงานสหรัฐประสานงานความร่วมมือกับรัฐต่างๆ เพื่อตั้งข้อกำหนดใหม่ว่า ผู้ที่จะได้รับสวัสดิการในระหว่างที่ว่างงานนั้น จะต้องเป็นผู้ที่พิสูจน์ตนเองแล้วเห็นว่าพวกเขาพยายามตั้งใจที่จะหางานทำด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ตั้งใจหางานทำตั้งใจทำงานนะคะแต่ว่าหลากหลายที่ก็ยังคงไม่มีงานทำหรือว่าอาจจะเผชิญกับในเรื่องของสถานการณ์การว่างงานเพราะว่าไวรัสโควิด
ใช่ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นอาจจะมากระทบในเรื่องของการหางานด้วยนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันวัคซีนยังคงเป็นความหวังที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ถ้าเราติดตามการไวรัสโควิด -19 มันมีเชื้อกลายพันธุ์นะเขามีการคาดการณ์กันด้วยว่าวัคซีนมันจะมาป้องกันในส่วนของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กลายพันธุ์กันได้ด้วยหรือเปล่าค่ะวันนี้นะคะมีในเรื่องของความคืบหน้าวัคซีนมาฝากกันด้วยนะคะเพราะบอกว่าตอนนี้มีวัคซีนประมาณ2ตัวที่จะมาป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กลายพันธุ์ได้อยู่ในขณะนี้ค่ะโดยตอนนี้นะคะเราจะพบการกลายพันธุ์ของทั้งอังกฤษแล้วก็แอฟริกาใต้โดยทางด้านของหนังสือพิมพ์ South China Morning มีการรายงานบอกว่าผลการศึกษาการใช้งานจริงที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุขของกาตาร์พบว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์และ BioNTech นั้นสามารถป้องกันการเกิดอาการรุนแรงในกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อังกฤษและแอฟริกาใต้ได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ยังมีประสิทธิภาพลดลงในการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อผลวิจัยนี้นะคะจัดทำขึ้นระหว่างช่วงที่เชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่กำลังแพร่ระบาดซึ่งมีการระบุว่าวัคซีนของไฟเซอร์และ BioNTech นั้นมีประสิทธิภาพมากถึง 97.4% ในการป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรงและการเสียชีวิตในผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะวัคซีนดังกล่าวมีประสิทธิภาพเพียง 75% ในการป้องกันติดเชื้อสายพันธุ์ B1351 หรือว่าลดลงประมาณ 20% จากตัวเลขในผลวิจัยที่ไม่ได้เจาะจงหาข้อมูลของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ดังกล่าวโดยเฉพาะค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ ประเทศนะคะ พยายามที่จะคิดค้นวัคซีนนะคะ ที่จะป้องกันทั้งตัวเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวกลายพันธุ์นะคะ ซึ่งก็หวังว่าทุก ๆ ประเทศ หรือแม้กระทั่งทุก ๆ บริษัทที่คิดค้นอยู่ จะสามารถพัฒนาสำเร็จ แล้วก็ช่วยให้เรารอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้กันทั่วโลกด้วยนะคะ เรื่องของ South China Morning เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสื่อหนึ่งค่ะที่ทางด้านของแจ็คหม่าเคยซื้อเอาไว้นะคะแล้วก็ทำดีลใหญ่ในช่วงปีสักประมาณ
ค่ะ
2558 ปี 2559 นะคะ ถ้าใครจำได้จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของจีนเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะจัดการอย่างเข้มงวดนะกับแจ็คหม่านะคะ
อืม
ล่าสุดนี่สั่งลงดาบนะคะแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่มีอาลีบาบาแล้วก็เทนเซ็นเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วด้วยพอพูดถึงจีนนะคะต้องมาพูดกันสักหน่อยค่ะจากประเด็นของการเติบโตนะคะที่อาจจะถูกลดทอนลงไปจากโควิด -19 แล้วก็พยายามพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นมาเป็นผู้นำในระดับโลกตอนนี้ต้องเผชิญกับปัญหาใหม่นะคะนั่นก็คือปัญหาเรื่องของสังคมผู้สูงอายุหรือว่าจำนวนผู้ที่เกิดใหม่นั้นอาจจะไม่เพียงพอต่อการเติบโตของเศรษฐกิจค่ะโดยรัฐบาลจีนเปิดเผยค่ะว่าการเติบโตของประชากรจีนชะลอตัวลงเนื่องจากจำนวนประชากรสูงวัยเพิ่มมากขึ้นและมีการพัฒนาความเป็นเมืองมากขึ้นในประเทศโดยผลการสำรวจสัมมโนประชากรระดับชาติครั้งที่ 7 ของจีนที่จัดทำขึ้น 1 ครั้งในรอบ 10 ปีระบุบอกว่าณปัจจุบันจีนมีประชากร 1.41 พันล้านคนในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2563 นะคะโดยที่มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยของประชากรต่อปีอยู่ที่ 0.53% ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาลดลงจากระดับปี 2543 ถึงปี 2553 ที่ระดับ 0.57% สำนักงานสถิติแห่งชาติระบุบอกว่าในปี 2562 ประชากรจีนของแผ่นดินใหญ่เพิ่มขึ้น 4.67 ล้านคนแต่ระดับ 1.4 พันล้านคนโดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าทางการจีนจะยกเลิกนโยบายลูกคนเดียวอนุญาตให้คู่แต่งงานสามารถมีบุตรได้2คนแต่อัตราการเกิดนั้นยังลดลงต่อเนื่องค่ะปรับตัวลดลง 15% ในช่วงปี 2563 ซึ่งถือเป็นการลดลงเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จีนในอดีตเขาจะนิยมครอบครัวใหญ่ๆหรือว่าให้คู่แต่งงานมีลูกเยอะๆนะคะแต่ว่าพอในตอนนี้ทิศทางมันมีการเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะมีการจำกัดให้มีการบุตรแค่ครอบครัวละ1คนเท่านั้นแล้วก็มีการยกเลิกแบบนี้เพราะว่าเขามองว่าสังคมผู้สูงอายุมันจะมาเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจเราก็เติบโตไปด้วยถ้ามีผู้สูงอายุมากขึ้นมันจะชะลอการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขามีการพิจารณาแล้วก็ดูกันอย่างรอบคอบด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเช่นเดียวกันนะคะกับทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจในสหรัฐนะคะที่พึ่งพาการเติบโตที่เรียกว่า growth stock อย่างบริษัทเทคโนโลยีเดี๋ยวช่วงหน้านะคะน้องหญิงจะไปสัมภาษณ์พิเศษเลยนะคะในช่วง Global Wealth จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพนะคะมาประเมินสถานการณ์กันว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นเทคยังน่าช็อปอยู่หรือเปล่าค่ะ
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์
รับยาช่องหนึ่งค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ถุงดำยุคใหม่ ถุงขยะแชมเปี้ยน ถุงดำต้องหอม ต้องเหนียว หอมกลิ่นมิ้นท์เลมอน เหนียว ทน ถุงดำต้องหอม ชอบหอม ชอบเหนียวต้องแชมเปี้ยน ถุงขยะแชมเปี้ยน ช่วยแยกขยะเท่ากับช่วยลดขยะ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
บัตรเดบิต Less SCB เลือก Choice ที่ใช่ไว้ใช้ชีวิต
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะพาคุณผู้ชมมาถอดรหัสคำพูดของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะที่เขาได้มีการพูดคุยกันในการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทเบิร์กชัยที่เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีการพูดคุยถึงหุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีกันด้วยว่าราคายังไม่สูงจนเกินไปประเด็นตรงนี้แหละค่ะจะทำให้นักลงทุนยังเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวค่ำคืนนี้พูดคุยกันกับคุณรัศลันธนภัยสารกิจหัวหน้าฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
คุณเอิร์ธค่ะต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่าปู่วอร์เรนที่เราพูดกันนะคะที่เราเรียกชื่อกันเนี่ยเขาในเรื่องของคำพูดของเขาก็จะมีอิทธิพลต่อในเรื่องของการลงทุนกันด้วยนะคะแล้วการประชุมผู้ถือหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะบอกว่าเขามีการพูดคุยกันในเรื่องของหุ้นของกลุ่มเทคโนโลยีกันด้วยถอดรหัสคำพูดของเขากลุ่มเทคโนโลยีน่าสนใจไหมคะ
ครับจริงๆก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตให้เห็นสไลด์ด้วยละกันนะครับพอดีเรามีทำทางทีม
ค่ะ
BS Global Investing ก็มีทำสรุป8แง่คิดด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
เรื่องแรกเลยที่ทางคุณหญิงถามเนี่ยก็คือเรื่องของมูลค่าหุ้น tech นะครับจริงๆคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตเองเนี่ยท่านก็ให้ความเห็นนะว่าจริงๆมูลค่าหุ้น tech นะครับต้องย้ำว่าเป็นหุ้น tech ขนาดใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สูงจนเกินไปคือถ้าเราไปดูผลประกอบการบริษัท tech ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Google Apple Microsoft นะครับตัวของ Facebook Netflix หรือ Amazon เนี่ย6หุ้นหลักซึ่งจริง6บริษัทนี้นะครับคิดเป็น Market Cap เนี่ยก็ร่วมๆเกือบ1ใน5ของทั้งดัชนี S&P 500 แล้วนะครับปรากฏว่างบในไตรมาส1ที่ประกาศออกมาเนี่ยก็จริงๆดีกว่าที่ตลาดคาดกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วมองในแง่ของ valuation เองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ PE ประมาณสักไม่ถึง30เท่าเนี่ยก็จะมี Amazon ที่อาจจะโดดหน่อยแต่ว่า growth เขาก็เยอะนะครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็บอกว่าจริงๆมองว่าเนี่ยช่วงนี้ดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังต่ำอยู่นะครับและบริษัท tech เองรายได้ก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องท่านก็มองว่าจริงๆแล้ว valuation เองก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับก็น่าสนใจแต่แง่มุมหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์เพิ่มเติมจริงเรามี8แง่มุมเลยนะที่ทางคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟต ให้ไว้นะครับในการประชุมเบิร์กชัยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นสปอตไลท์นะครับทั่วโลกเองเนี่ยก็สนใจมากๆเวลาคุณปู่พูดทีไรเนี่ยทั่วโลกก็จะฟังนะครับอีกเรื่องนึงก็คือท่านแนะนำให้ลงทุนในกองทุนที่อิงกับดัชนีหรือจริงๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ETF นั่นเองนะครับ ตัว ETF ที่คุณปู่วอร์เรน
ค่ะ
บัฟเฟต mention เลยเนี่ยก็คือเป็น ETF ที่อิงกับดัชนี S&P 500 ซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับส่วนอีกเรื่องนึงผมคุณปู่ก็พูดเลยนะว่าพอพูดถึงหุ้น tech ใช่ไหมว่า valuation ไม่ได้สูงไปท่านก็พูดมาชัดเลยว่าจริงๆท่านเชื่อว่าคุณทิมคุกเนี่ยที่เป็น
อืม
CEO ของ Apple คนปัจจุบันเนี่ยครับก็มองว่าเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
CEO ที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะครับแล้วก็มองว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple เองเนี่ยจริงๆก็คืออยู่รอบตัวของเราไปละนะครับแต่ว่า point นึงที่ผมว่าน่าสนใจซึ่งมันก็จะไปอิงกับข้อเรื่องที่ท่านแนะนำในเรื่องของการลงทุนให้ลงใน ETF ที่อิงดัชนีเนี่ยครับท่านก็บอกว่าจริงๆการเลือกหุ้นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะแล้วก็ต้องพิจารณาจากหลากหลายปัจจัยจริงๆก็ซับซ้อนอาจจะซับซ้อนกว่าการเลือกในภาพของอุตสาหกรรมที่จะเติบโตในระยะยาวอีกนะครับส่วนอีกมุมมองนึงก็จะเป็นเรื่องของหุ้นพลังงานนะครับที่คุณปู่ก็มองว่าหลายๆคนที่มองโอ้ยหุ้นพลังงานจบละนะครับไม่ได้เป็นคุณปู่ก็บอกว่าหุ้นพลังงานจริงๆเนี่ยเขายังมองว่ามีโอกาสที่จะ
ค่ะ
เติบโตต่อไปได้นะครับซึ่งถ้าไปดูในบริษัทใหญ่ๆของโลกหลายๆบริษัทเองอย่าง Exxon หรือ Chevron เองเนี่ยครับก็จะเห็นว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะทำในเรื่องของ low carbon เนี่ยคือผลิตพลังงานโดยใช้คาร์บอนต่ำซึ่งก็ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือ green energy ก็อาจจะต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับทีนี้เจาะลงให้เห็นภาพนิดนึงว่าอย่างเมื่อกี้ที่ทางคุณปู่ก็เน้นย้ำในตัวของตัว Apple เนี่ยค่อนข้างพูดถึงตัว
ค่ะ
Apple หลายครั้งนะครับผมก็เลยเอาตัวของ valuation นะครับแล้วก็ตัวของภาพ business model เข้ามาให้ดูคร่าวๆว่าเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างรายได้ของตัว Apple เองเนี่ยกว่า 10-80% เนี่ยเป็นเขาขาย product นะครับซึ่ง product ของเขาเนี่ยจริงๆสัก 50-60% ก็เป็นตัวของ iPhone นี่แหละที่เรารู้จักกันดีตรงนั้นก็จะเป็นตัวของ iPad หรือ product อื่นๆนะครับแต่ส่วนจุดที่น่าสนใจคือว่าถ้าเราย้อนไปดูในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่า ส่วนที่เป็น service เนี่ยหรือว่าบริการของเขาเนี่ยตอนนี้ขึ้นมามีสัดส่วนเกือบๆ1ใน
อืม
5ละหรือเกือบๆ 20% ซึ่งเมื่อก่อนจริงๆตรงนี้สัดส่วนน้อยมากนะครับคุณหญิงครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มันน่าสนใจไงคือไอ้ส่วนที่เป็น service ที่ขึ้นมาเริ่มใหญ่ขึ้นเป็น 19% เนี่ยครับตัวนี้มันเป็นรายได้ที่ค่อนข้าง recurring คือเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Apple One Service ที่เขา bundle ในส่วนของ Apple TV ตัวของ Apple Music เข้ามาวันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ valuation NPE อยู่ประมาณสัก 24-25 เท่าก็ถือว่าถ้าเทียบกับ หุ้นหลายๆตัวในประเทศไทยแล้วเนี่ยผมว่าเขายังถูกกว่าเลยนะทั้งที่เป็นบริษัทระดับโลกนะครับผมว่าก็ลองดูสำหรับคนที่มองภาพยาวๆสนใจลงทุนระยะยาวนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนในระยะสั้นก็จะมีประเด็นกดดันเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งส่วนตัวของ ETF เองนะครับก็ที่อิงกับดัชนี
ค่ะ
S&P 500 ก็จะมีตัว VOO นะครับ VOO นี่เป็น ETF ที่ลงสามารถซื้อขายจะเห็นว่าหน้าด้านขวามือที่ผมเอาภาพ Trade Ticket นี้มาให้ดูเนี่ยตัวนี้เป็นระบบ Global Invest ของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเรานะครับนักลงทุนสามารถพิมพ์เรื่องตัวของ Apple พิมพ์เรื่องตัวของ VOO ที่เป็น ETF เนี่ยคีย์เข้าไปก็จะขึ้นหน้านี้แล้วก็สามารถกดซื้อขายหรือเลือกลงทุนได้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งใน ETF ตัวนี้เนี่ย VOO เนี่ยครับก็ประกอบไปด้วย หุ้นชั้นนำในสหรัฐเนี่ยครับ500 บริษัทนะครับซึ่ง นี่มาให้ดู 10 บริษัท อย่าง Apple Microsoft Amazon เนี่ยฮะจะเห็นว่าตัวใหญ่ๆอยู่ Tesla Berkshire Hathaway นะครับ JP Morgan นะครับ Johnson Johnson นะครับเป็นต้นซึ่งจุดที่น่าสนใจคือ expense ratio เนี่ยหรือค่าธรรมเนียมครับคุณหญิงครับ 0.03% ต่อปีเท่านั้นถือว่าถูกมากๆนะฮะต่ำมากๆเลยนะครับคือแทบจะไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมตรงนี้เลยครับคือมีต่ำซึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็ย้ำมาว่าไอ้ตัว management fee หรือว่า expense ratio ตัวนี้ที่มันต่ำเนี่ยมันจะช่วยให้เราสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวครับ
ค่ะ คือถ้าเรามาดูการประเด็นกดดันที่คุณเอ๋ยบอกว่าจะเล่าให้ฟังอันนี้ มันไม่ได้กดดันเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคหรือเปล่าคะ หรือว่ามันจะมีทั้งประเด็นที่เราต้องดูในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐด้วย
ใช่ครับจริงๆผมเรียนอย่างนี้ว่า ตัวของภาพรวมในการลงทุนเนี่ยเราจะเริ่มเห็นตลาดเองเนื่องจากว่าถ้านับตั้งแต่ที่ทางประธานาธิบดีคุณโจไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะครับหุ้นสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะดัชนี S&P 500เนี่ยผมว่าขึ้นมาร่วมๆ 20-30% ละในภาพรวมจริงตลาดก็ตอบรับในเชิงบวกต่อมาตรการต่างๆไปค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการที่ Build Back Better ใช่ไหมครับเป็นนโยบายการคลังที่ท่านอัดฉีดเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมหาศาลเลยนะครับแต่จุดหนึ่งที่เราเห็นภาพตรงนี้มาก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องของมาตรการทางการเงินนะครับที่ทางเฟดเองหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยใช้ในเรื่องของการอัดฉีด QE นะครับเรื่องของการลดดอกเบี้ยลงมาใกล้ศูนย์นะครับตรงนี้เองเนี่ยตลาดก็เริ่มที่จะกังวลและจริงๆอย่างสัปดาห์ก่อนทางคุณเจเน็ตเยเลนก็ออกมาแพลมๆนะฮะจริงๆท่านเคยเป็นอดีตประธานเฟดแล้วก็ตอนนี้สวิชมาดูทางฝั่งที่เป็นดูทาง
ค่ะ
รัฐมนตรีคลังแล้วนะครับท่านก็แบบมีแพลมๆออกมาเล็กน้อยนะว่าเราจะต้องเริ่มขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าว่าเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับและปีนี้จริงๆ
ค่ะ
GDP สหรัฐเนี่ยน่าจะฟื้นได้ถึง 6% จุดที่น่าสนใจคือว่าตลาดเองเนี่ยเริ่มคาดการณ์ครับว่าคือปีนี้เนี่ยยังหรอกเรายังไม่น่าจะเห็นเฟดลดดอกขึ้นดอกเบี้ยนะครับขออภัยขึ้นดอกเบี้ยหรือว่ามีการลด
อืม ค่ะ
QE นะครับแต่ว่าน่าจะเริ่มเห็นการส่งสัญญาณละในครึ่งปีหลัง นะครับในปีหน้าทั้งปีเนี่ยตลาดก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเริ่มเห็นการ tapering หรือว่าการลดจำนวน QE ลงนะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยจริงๆนะครับอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2023 ซึ่งจริงในภาพจากนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าพอขึ้นดอกเบี้ยช่วงนั้นเนี่ยผมว่าปีนี้ยังอีกเป็นอีกปีหนึ่งที่เราอาจจะ enjoy กับภาพตลาดหุ้นขาขึ้นไปได้แต่เพียงแต่ว่าระหว่างทางมันก็คงต้องมีการ sideway มีการพักฐานบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมว่าตลาดอาจจะเริ่มที่จะหาหุ้นยากขึ้นเพราะว่าภาพของตลาดเองเนี่ยก็เริ่มน่าจะไปมองที่ของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเพราะเศรษฐกิจก็เริ่มที่จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี มาดูในเชิงของ valuation กันบ้างก็จะเห็นว่า ภาพตอนนี้ earnings yield gap เนี่ยครับก็คือตอนนี้มันลงมาใกล้กับช่วงที่เกิด จุดต่ำสุดเมื่อปี 2018 ตรงนี้มันกำลังสื่อความว่า valuation ของตลาดในภาพรวมนะครับค่อนข้างที่จะตึงตัวพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นจริงสิ่งที่เราทำได้คือว่าเราอาจจะต้อง switch นะครับหรือว่าเลือกมาลงทุนในหุ้นที่ผมว่า valuation เนี่ยยังไม่ได้สูงนะครับคือในมุมมองของทางทีม BS Global Investing เราเองเนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสจะพักฐานเนี่ยประมาณสัก 3-7% ในระยะสั้นนะครับแต่เรายังมองว่าพักฐานเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็แนะนำว่าให้ปรับตัวเข้ามายังหุ้นที่ valuation ไม่แพงนะครับหรือว่าจริงๆเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่ เหมือน PE 20-30 เท่าเนี่ยผมว่ายังโอเคให้หลีกเลี่ยงหุ้น tech ที่เป็นหุ้น tech ที่โอ้ valuation เทรดกัน story แบบ PE เทรดกันเป็นร้อยเท่าพวกนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับหรือ
อืม ค่ะ
switch มายังหุ้นกลุ่ม defensive เช่นหุ้นกลุ่มการแพทย์นะครับเพื่อลดความผันผวนของพอร์ตครับ
กลุ่มการแพทย์วันนี้มีมาแนะนำด้วยใช่ไหมคะคุณเอิร์ธ
อ๋อใช่ครับคุณหญิงครับก็นี่ผมเลยหยิบภาพให้ดูว่าตอนนี้สัญญาณมันเริ่มมาละนะถ้าดูตั้งแต่ต้นเดือนเมษาจะเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ยครับคือเป็นผลตอบแทนของหุ้นกลุ่ม S&P Healthcare Sector หรือว่ากลุ่มการแพทย์ในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับจะเห็นว่าเนี่ยปรับตัว outperform ภาพรวมของดัชนี S&P 500 S&P 500เนี่ยในช่วง ตั้งแต่ต้นเมษาที่ผ่านมาเนี่ยบวกไปประมาณสัก 1.4% แต่ว่า Healthcare เนี่ยบวกไป 5% ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณจริงๆภาพอย่างนี้ครับถ้าไปดูปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่ม Healthcare เนี่ย underperform นะครับตอนนี้ปีนี้เริ่มกลับมา outperform ละซึ่งทางเลือกในการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Healthcare ผมคิดว่าเราก็มีรายงานของทางทีมนะครับถ้าเกิดเป็นลูกค้าทางหลักทรัพย์บัวหลวงก็สามารถเข้าไปดูได้ตัวของหุ้นไฟเซอร์เองเนี่ยผมว่าตอนนี้ก็เป็นเต็ง1 EU นะผมว่าราคาหุ้นเองก็ยังไม่ได้สะท้อนเรื่องของดีลที่เขาส่งมอบวัคซีนให้ทาง EU นะครับราคาหุ้นเอง PE ก็ยังไม่ได้แพงเลยนะประมาณสัก10เท่าเท่านั้นเองสำหรับตัวของไฟเซอร์นะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจนะครับหรืออย่างอีกตัวหนึ่งก็อย่าง United Health ซึ่งจริงเราก็ได้แนะนำตัวนี้ไปในงาน10หุ้นสหรัฐเด่นนะซึ่งราคาหุ้นก็ขึ้นมาประมาณ1ละ
ค่ะ
15-20% แต่เรามองว่าภาพของตัว United Health เองเนี่ยน่าจะยังไปต่อได้จากธีมเรื่องของที่เขาทำเรื่องของประกันสุขภาพนะครับแล้วก็จริงๆแล้วโลกเราตอนนี้เทรนด์มันเป็น aging society แหละนะครับแล้วก็ผมว่าเรื่อง
ค่ะ
spending ทางด้านการแพทย์ก็น่าจะเพิ่มขึ้นตัวนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์หรือหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราไม่ได้อยากจะลงเป็นหุ้นรายตัวใช่ไหมครับก็สามารถลงผ่าน ETF ก็ได้นะครับ ETF ตัวนี้ก็อยู่ในโมเดลพอร์ตของทางทีม
ค่ะ
BS Global Investing เราก็จะเป็น ETF ที่ชื่อว่า iShare Global Healthcare ETF นะครับหรือตัวย่อก็คือ IXJ นั่นเองซึ่ง Top Holding 5 ตัวเนี่ยครับ ก็เนี่ยฮะตัวที่ทุกท่านรู้จักดี Johnson Johnson United Health Group Roche เนี่ยครับ Pfizer นะครับ Novartis ซึ่งก็เป็นกระจายการลงทุนไปเลยในหุ้นธุรกิจการแพทย์ในหลายบริษัทนะครับก็เป็นอีกทางเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจสำหรับ
ค่ะ
การลงทุนในช่วงนี้ที่ตลาดน่าจะเริ่มผันผวนมากขึ้นกว่าปกติครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้หุ้นเทคโนโลยีมีความน่าสนใจนะแต่ตอนนี้อาจจะถูกลดทอนกันไปแล้วแต่ก็ยังมีหุ้นกลุ่มอื่นนะคะที่เข้ามารองรับในเรื่องของการลงทุนหรือว่าเป็นทางเลือกของนักลงทุนกันได้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้คุณเอิร์ธก็แนะนำกันไปเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณเอิร์ธมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหญิงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงิน อัดแน่นข้อมูลตลาดทุน ทันโลกเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุน พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
มาติดตามนะคะเรื่องราวในฝากฝั่งของการเงินธนาคารกันบ้างนะคะสถาบันการเงินณปัจจุบันนะคะมีการปรับตัวปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจมากมายเลยหลากหลายเลยนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของ TTB นะคะเปิดตัวตอกย้ำแบงก์แกร่งค่ะเดินหน้าสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นให้กับคนไทยค่ะ TMB ธนชาติหรือ TTB เกิดจากการรวมตัวกันของ TMB และธนาคารธนชาติตอกย้ำการเป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมายสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นให้กับคนไทย ด้วยการให้ความรู้ด้านการเงิน ผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการ พร้อมด้วยสาขาให้บริการรวมทั่วประเทศมากกว่า 600 สาขา และตู้ ATM จำนวนกว่า 4,000 เครื่อง โดยสาขาโฉมใหม่ของ TTB ออกแบบด้วยความสวยงามทันสมัยและเป็นกันเอง เพื่อต้อนรับลูกค้าโดยมุ่งเน้นบริการทางการเงินผ่าน Trust Advisor ซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่ไว้วางใจได้ ทั้งที่ทางสาขาหรือผ่านระบบออนไลน์ video conference อย่างสะดวกสบายในพื้นที่บริการอย่างเป็นส่วนตัว ในระหว่างนี้ธนาคารอยู่ระหว่างการอัปเดตระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่องในทุกๆช่องทาง โดยคาดว่าเดือนกรกฎาคมจะรวบรวมระบบเสร็จสมบูรณ์ ลูกค้า TMB เดิมสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ได้เหมือนเดิมภายใต้ชื่อแบรนด์ใหม่สำหรับลูกค้าธนชาตเดิมผลิตภัณฑ์และบริการเดิมจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียด รวมถึงการเพิ่มเติมในสิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยธนาคารจะมีการสื่อสารแจ้งรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าธนาคารทราบล่วงหน้า ธนาคารขอให้ลูกค้ามั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่การยกระดับประสบการณ์ทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอน คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ TMB ธนชาต Contact Center 1428 ค่ะ
ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างความคึกคักให้กับอุตสาหกรรมการเงินของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ลูกค้าก็จะได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กันด้วยค่ะ ติดตามกันต่อนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะมองหาช่องทางการลงทุนทางเลือกอย่างกองทุนกันบ้าง ล่าสุดทางด้านของ KTAM เขามีการออกกองทุนตราสารหนี้ในจีนกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของบลจ.กรุงไทยออกกองทุนเปิด KTAM China Bond Fund เสนอขายครั้งแรกตั้งแต่วันนี้ถึง 19 พฤษภาคมนี้ค่ะ ลงทุนขั้นต่ำ 1,000 บาทโดยกองทุนนี้นะคะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้กองทุนรวม feeder มีนโยบายลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมหลัก ก็คือกองทุน BGF China Bond Fund เพียงกองเดียว ในชนิดหน่วยลงทุน D2 นะคะในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า 80% ของมูลค่าทรัพย์สินของกองทุนค่ะโดยกองทุนจะมีการกระจายไปตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือนะคะ และลงทุนทั้งตราสารหนี้จีนทั้งในประเทศและนอกประเทศ จึงทำให้การบริหารมีความยืดหยุ่น และช่วยในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยทางด้านของกรรมการผู้จัดการบลจ.กรุงไทยคุณชวินดาหานรัตนกุลก็บอกว่าตอนนี้ตลาดตราสารหนี้จีน ถือเป็นตลาดสินทรัพย์ใหญ่ที่ทวีความน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากความต้องการการลงทุนของนักลงทุนทั่วโลกรวมถึงแนวโน้มอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้ของจีน ในรูปของสกุลเงินหยวนมีแนวโน้มสูงกว่าตราสารหนี้ในตลาดที่พัฒนาแล้ว ดังนั้นตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่จะเข้าไปลงทุนค่ะ โดยกองทุนนี้นะคะยังเป็นกองทุนแรกในประเทศไทย ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้จีนโดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะวางแผนการลงทุนได้อย่างแม่นยำนะคะติดตามทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจแบบนี้กลับมาพบกันได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ 4 ทุ่มเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดสูตร น้ำกระชายขาวสูตรคุณยาย อัดแน่นด้วยสมุนไพรทำขายสุดปัง รู้จักปูโละลือแมข้าวหลามบาซูก้า อัตลักษณ์หนึ่งเดียว